เก็บวางไว้ก่อน เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย งามจ้ะพี่น้อง นี่ๆๆ เบิ่งเลยจ้ะ โอ้ย จุ่มนี่ใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ จุ่มบักใหญ่ จุ่มนี่ก็งามจ้ะพี่น้อง เหลืองอร่ามเลยจ้ะ โอ้ นี่เลย มันมีดอกเล็กๆ อยู่เลยจ้ะ เลยมาเก็บมือใหม่ครับ เดี๋ยวไปเอาจุ่มนั่นพี่น้อง วราพรพาเลาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรพาพี่น้องมาเก็บเห็ดดำขาเหลืองพี่น้องจ้า เฮามาเก็บเห็ดดำขาเหลืองอยู่ในป่าเฟิร์นพี่น้อง <laughs> มามุดป่าเฟิร์นเก็บเห็ดดำขาเหลืองกันจ้าพี่น้องจ้า มีแต่ดอกสวยๆ งามๆ เดี๋ยววราพรสิพาไปเบิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ไปๆ ไปเก็บกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ไปๆ ไปกับวราพรจ้า ไป ตอนนี้วราพรอยู่หนทางพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อจ้า นี่แหละ ป่าเฟิร์นทั้งนั้นเลยจ้า มันเป็นป่าสนพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง วราพรสิเบิ่งพี่น้องจ้า เหลียวเข้าไป เหลียวเข้าไปในป่าสน เหลืองเออเฮ้ออยู่พี่น้อง เบิ่งซอยนี่ ป๊าด งามกระดอกกระเดี่ย <gasps> มางามแท้ อุ้ย นี่ดอกนี่ ดอกบักใหญ่พี่น้องจ้า อุ้ย หลายแฮงจ้ะพี่น้อง เหลืองเออเฮ้ออยู่จ้ะ เบิ่งซอยนี่จ้ะ เป็นทางอยู่จ้ะ ว่าเห็ดอันนี้มันขึ้นเป็นทางอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อบาดนี้ โอ้ย วราพรสิเก็บเด้อบาดนี้ เบิ่ง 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 เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง เบิ่ง มันอยู่พุ้นน่ะ ยาวไปพุ้นน่ะพี่น้อง อุ้ยตาย เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่ง ยาวไปพุ้นน่ะพี่น้อง เหลืองเออเฮ้ออยู่จ้ะ ป๊าด เป็นทางยาวไปจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย เดี๋ยวเก็บเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว มาเก็บนำกันจ้ะพี่น้องจ้า มาเก็บนำกันอยู่ข้างทางนี่แหละจ้ะ ว้าย อยู่ข้างทาง มาเก็บ มาเก็บพี่น้องไป เก็บ เก็บ เก็บจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บเลยจ้ะพี่น้องจ้า เก็บเลยนะจ้ะ โอ้ มึงเลยจ้ะ ดอกนี้ใหญ่พี่น้องจ้ะ ป๊าด เหลียวเข้ามาเห็น เหลืองเออเฮออยู่ <laughs> เหลืองเออเฮออยู่บัดนี้ เอ้า สิเก็บไว้บ่ มันนี่เป็นทางบัดนี้พี่น้อง เป็นทางนี้จ้ะ เดี๋ยววราพรสิคอยเก็บด้วยพี่น้องจ้ะ คอยดึงเบิ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ดึงแล้วก็สิกองไว้พี่น้อง สิดึงกองไว้จ้ะ กล้องสั่นก็ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย แบบนี้เก็บมันเลยจ้ะ ถอดเอา ถอดเอาเลย มึงเนี่ย เป็นจุ่มอยู่จ้ะ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่จ้ะพี่น้อง มึงเลยจ้ะ งามงามจ้ะ งามงาม ดึงเลยจ้ะ <laughs> เก็บซอยนี่จ้ะพี่น้อง สิได้เมือบ้านง่ายๆ ไวๆ ดอกกำลังงามจ้ะ พุ้นน่ะ เป็นกออยู่พุ้นน่ะ ข้างในพุ้นน่ะ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวเจ้ากอนี่สิได้บ่ เห็นบ่บุ บ่เห็นกะ นี่ล่ะ เดี๋ยว จ้ะ พี่น้องจ้ะ เห็นบ่ อ้าย ดอกน้อยๆ สิบ่เอา อันนี้บ่แม่นเด้อ นี่ มึง ครับ ขึ้นเป็นทาง เป็นทางเลยจ้ะ กล้องสั่น กล้องสั่น อุ้ย เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง สิเลือกแต่ดอกงามๆ จ้ะ จะถอดเอาแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ ดอกน้อยๆ สิเอาไว้ก่อน อึ๊บ ไป โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย วราพรที่ใต้ป่าเฟิร์น งามบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ สวยงามมากเลย อ้าย เต็มเลย เพีย เหลืองไปทั่วเลยจ้ะ พุ้น ไปฮอดพุ้น ไปพุ้นอีก เอา มาเก็บตรงนี้กัน ก่อนนี้เลย วันนี้ทั้งเก็บทั้งยำเด้อ ต้องขออภัยเด้อ <laughs> ขออภัยเด้อจ้ะ จะเก็บภาพสวยๆให้นี่มันก็เก็บยากๆพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในป่าเฟิร์น จุ่มนี่เลยจ้ะ งามบ่พี่น้องจ้ะ งัดเลยค่ะ จุ่มนี้ เก็บกองไว้นี่ เห็นบ่จ้ะ โอ้ย แบบนี้แบบยาวเลยจ้ะพี่น้อง คลิปอะ อุ้ย เก็บดอนเดียวกลับบ้านเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วราพรเก็บเห็ดอยู่ดอนเดียวพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ หลายแฮง ได้สิเต็มกะต่าน้อยแล้วพี่น้อง อยู่ดอนเดียว แบบอยู่ตรงนี้อะ ดำปื้อๆอยู่จ้ะ ขาดำๆ โอ้ย สะออนเลยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ค้านเก็บแล้ว นี่ เบิ่งเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยพี่น้องจ้ะ มันแบบ <coughs> ขามันใหญ่มากเลยจ้ะ เก็บไปเก็บมาเพลินเลยแหมพี่น้อง นี่ไง มันไต่หญ้าเนี่ย เยอะมาก มันเยอะจริงๆ ก็จะเอากลับบ้านบ่ไหว แล้วเก็บหม่องนี้จักหน่อยก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้ โอ้ย ตรงนั้นยังเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยววราพรสิเบิ่งพี่น้องจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งนะ เดี๋ยวสิหมุนกล้องให้เบิ่งจุ่มนี่หลาย งามแฮง เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ดำปื้อๆอยู่จ้ะ ป๊าดโธ่ ดำปื้อๆอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งซอยนี่จ้ะ อยู่ตรงนั้น มันเต็มไปหมดเด้ ตั้งแต่ที่วราพรให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นทางเป็นทางมา มาฮอดตรงนี้ แบบเก็บมาเก็บมาแบบ ยิ่งเก็บมายิ่งเก็บมา มันยิ่งดำปื้อๆอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ งัดดินี่ จุ่มบักใหญ่ไหม เห็นบ่ สะออนคักพี่น้องจ้ะ เอาเก็บ เก็บ เก็บต่ออยู่ เบิ่งเด้อจ้ะ ดึงออกมานี่ เก็บเพลินเลย ใส่เลยเพลิน กลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ ดึงลงมา ดึงมาวางไว้ก่อนพี่น้องจ้ะ ไอ้ตรงนี้มันดำแฮง ดำปื้อๆเลย ขาเหลืองเลย ดำปื้อๆเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ถอดเอา ถอดเอาแม่ หลายคัก อุ้ย เอา เอา เดี๋ยวสิเก็บ เบิ่งดูจ้ะ งามคักพี่น้องจ้ะ ดอกใหญ่ๆดำปื้อๆ เดี๋ยวสิเก็บต่อก่อน หลายแฮงอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย ไปไปไป เก็บต่อ เก็บต่อ ได้หลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเซาแล้วจ้ะ ยังเหลืออีกเยอะจ้ะพี่น้องจ้ะ วราพรเก็บบ่ไหว กะเอาเท่าที่เอาได้ ยังหลาย ยังเหลือหลายอยู่เพียจ้ะ เพราะว่ามันมีไปทั่ว มีไปทั่วเลยอยู่ในป่านี่ ส่วนเฮาสิไปทำความสะอาดมันอยู่เนาะ ก็เลยพอแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไว้ถ้ามามื้อหน้า มื้อหน้าสิพาพี่น้องมาเก็บใหม่เนาะ แต่ว่ามื้อหน้าสิมากับหมู่ มื้อนี้มาผู้เดียว ออกป่าแล้วจ้ะ ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้ว ทีนี้ก็ย่างกลับไปทางพุ้นจ้ะพี่น้อง เบิ่งเลยจ้ะ เก็บเยอะจริงๆเด้ มื้อนี้ก็ตาน้อย บัดนี้เมื่อกี้นี่ คือแบบฟินมากเลย เอาไปเก็บใส่ถุงเลยป่ะนี่ <laughs> พี่น้อง ไปไปไป กลับบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้ามาเก็บเห็ดกับวราพรใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไป